ต้มถุงหนึ่งครับ เป็ด
พี่ครับสวัสดีครับ
ก็หมูบด
แล้วก็เป็นหมูบดนะครับนี่ อันนี้เป็นข้าวต้มนะครับทุกคน
ข้าวต้มครับข้าวต้ม
มีข้าวต้มมี
โจ๊ก
โจ๊กแล้วก็มีเกาเหลาเลือดหมูนะครับ
เกาเหลาเลือดหมู
ตลาดนัดหัวรถไฟนะครับทุกคนตลาดหัวรถไฟนะฮะตอนเช้านะครับที่จังหวัด นครราชสีมานะครับผมจะขายอยู่ท้ายๆตลาดนะครับราคา อ่าเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะครับใส่ไข่สามสิบห้าบาทถ้าเป็นเกาเหลาเลือดหมูสามสิบห้าบาทนะครับผม นี่เป็น ถ้าเป็นโจ๊กราคาธรรมดาเท่าไหร่ครับ
สามห้าครับ
สามสิบห้า
สามห้าสี่สิบ
สามห้าสี่สิบนะครับ
ใส่ไข่สี่สิบ หรือจะเอาพิเศษกว่านั้นก็ได้ครับสาม
ครับผม อันนี้คือต้องคนให้เละใช่ไหมครับเป็น
ครับผมต้องคนเลย
ข้าวต้มหรือว่าโจ๊กครับตัวนี้เป็นโจ๊กนะครับ
โจ๊กครับ
โอ้นี่ครับผม นี่เป็น หม้อน้ำซุปนะครับ
พอสุกรอแล้วก็ตักขึ้น
ข้าวต้มถุงหนึ่งครับ ใส่ขิงด้วยนะครับ
ซื้อโจ๊กใส่ไข่ครับ มาแล้วก็จ้า ของผมกี่บาททั้งหมด สองร้อยยี่สิบ พร้อมไหมฮะ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมตลาดหัวรถไฟนะฮะที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมร้านโจ๊กหวานใจนะครับผมมีโจ๊กมี ข้าวต้มมีต้มเลือดหมูนะครับ แล้วก็จะมีข้าวสวยนะครับ วันนี้แม่ค้าอ่า เจ็บคอนะครับวันนี้แม่ค้าบอกไม่สบายนะครับ นี่เป็น ต้มเลือดหมูนะครับ หม้อน้ำซุปนะครับ
ไปใช้ด้วยก็ได้
ร้านโจ๊กหวานใจนะครับ ทุกคนเปิดขายทุกวันนะครับ เวลาหกโมงเช้านะครับ ถึงสิบโมงประมาณสิบโมงครึ่งนะครับผมก็มาอุดหนุนได้นะครับนี่ครับเมนูทางร้านนะครับ ก็จะมีเป็น โจ๊กข้าวต้มเกาเหลาเลือดหมูนะครับ ราคาโจ๊กนะครับสามสิบห้าบาทใส่ไข่สี่สิบบาทนะครับผมเกาเหลาเลือดหมูสามสิบห้าบาทข้าวต้มสามสิบห้าบาทนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผม อ่าพาทุกคนนะครับไปเดินนะฮะตลาด หัวรถไฟนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดโคราชก็มาชิมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไม่เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ